สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวของน้องรุ่งฟ้าพี่พอใจนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ กด subscribe ด้วยนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะแม่ๆค่ะ วันนี้เราก็ มา เยี่ยมน้องโบ น้องน้องบ่อบุญกันนะคะแม่แม่โอ้ยตั้งแต่คลอดก็ไม่ได้มาดูนางนานเลยนะคะแม่แม่ค่ะ โอ้ย โอ้ยแม่นี่โยกไม่หยุดเลยเด้อ <laughs> ดูค่ะน้องบ่อบุญทำอะไรเนาะบ่อบุญ บ่อบุญมุดแม่อย่างเดียวเด้อหนาวนะคะแม่แม่ค่ะ บรรยากาศยามเช้าๆนะคะ ก็หนาวมากเลยนะคะแม่แม่ มุดอย่างเดียวเลย น้องน่ารักมากเลยนะคะแม่แม่ค่ะโอ้ยเนาะ น้องแข็งแรงนะคะคุณแม่ค่ะน้องแข็งแรงขึ้นเยอะเลยนะคะ แม่ก็แข็งแรงนะคะ เอ๊ะตัวน้อยออกมาหน้ากล้องหน่อยสิ
แต่ง
<laughs> ไหนน้องออกมาน้อยหลบกล้องนะคะแม่แม่ ไม่ยอมออกมาเลย หนูอายหรือเปล่าลูกหนูอายกล้องไหมเอ่ยอืม ตัวน้อยห่ม ห่มผ้านี่ ยังอุ่นเลยค่ะแม่แม่ดูค่ะโอ้ยเนาะ
น้องปานลองพาบอกบุญน้องสิคะน้อง
เอ้ย
จะได้
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว มาหน้ากล้องหน่อยเร็วตัวน้อยเร็ว
น้องหยกแล้วก็น้องขวัญ
เร็วบอบุญเร็ว ดูดูค่ะแม่โอ้มามาเร็วมาเร็วลูกมาออกจะวิ่งเล่นแล้วนะคะแม่แม่โอ้ยชูงวงด้วย มาเร็วบอบุญ
ตัวเล็กก็ยังติดพ่ออยู่นะคะเพราะว่าคุณพ่อก็อยู่ด้วยตลอดนะคะ
มาเร็วมาเร็วบอบุญมาเร็ว
ต้องมี
วิ่งเล่นไหมน้อบอบุญ
อยากให้มีอยู่ค่ะนะคะ อันนี้เป็นเสื้อของน้องช้างเรานะคะแม่จ๋า
โอ้ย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  บอบุญบอบอเพชรโยกอย่างเดียวมาเร็วบอบุญมา มาเร็ว มาเร็วเจ้าตัวน้อยมาเร็วน่ารักมากเลยนะคะแม่ค่ะดูดูค่ะ ดูดูดูค่ะโอ้ย โอ้ย หนูหิวด้วยเหรอลูก หืมอยากนอนหรือเปล่า
คุณแม่เอฟนะคะผู้ใหญ่ใจดีของเราค่ะนะคะ
ไหนบอบุญไหนบอบุญ
นะคะป้อนทุกวันเลยนะคะ
ไหนบอบุญ
คุณแม่เอฟมากๆค่ะ
ไหนมาดูบอบุญกันเอ้ยบอบุญให้จับแล้วบอบุญโอ้ย มีสะบัดงวงด้วย โอ้ยบอบุญเอ้ยบอบุญบอบุญ
น้องบอกเยอะครับแล้วก็
ไหนไหนบอบุญมาเร็วมาเร็ว
บอกบุญครับ
อ่าบอบุญ ไหนเอ่ยไหนบอบุญเอ่ย เอ้ยบอบุญมานี่
เก้าสิบห้าเก้า
น่ารักมากเลยค่ะแม่แม่
แม่หยุดยันก่อลูกนะคะ
มามานี่บ่อบุญมานี่
ลูกจะกินนมแล้วนะคะแม่เอฟว่านะคะ
พี่จับนมหน่อยพี่จับมือหน่อยเร็วบ่อบุญเร็ว
เก้าสิบเจ็ดเก้าสิบแปดครับ
สายโยกนะคะแลนใหญ่เลยนะคะแม่จ๋า
เก้าสิบเก้าเก้าสิบ
มาเร็วเร็วบ่อบุญมาพี่จับหน่อยเร็ว
แต่พอตอนเช้านี่คือจะโยกไม่หยุดเลยนะคะช่วงเช้า
ไหนขอจับหน่อยสิ ขอจับมือหน่อยมาจับ
สองครับ
กับยายสีนวลก็คือ
มือกัน มาเร็วจับมือกันมาเร็ว
โยกตลอด
เก้าสิบสี่ครับ
จับมือกันนะโอ้
ชอบออกมาเล่นแล้วนะคะ
ยแรงเยอะเหมือนกัน
ห้า
จะมาเล่นนะคะ
นะคะแม่แม่
จะมาเล่นกับคุณยายแล้วนะคะจะออก
น้องตัวจิ๋วจะแรงเยอะเหรอเนี่ย
แปดครับ
มาแล้วนะคะ
โอ้ยน้องแข็งแรงมากเลยนะคะแม่แม่โอ้ใบหูใหญ่ด้วย
เก้ายี่สิบครับ
เก้ายี่สิบนะคะขอบพระคุณค่ะ โอ้
โอ้บ่อบุญโอ้ยจะข้ามมา
เวลามีเพื่อนเล่นก็จะประมาณนี้นะคะแม่แม่
ข้ามมาแล้วข้ามมาแล้ว ข้ามมาแล้วมามา
คิดยังไง
โอ
มาเร็ว
เนาะ
้
มาเร็วมาเร็วข้ามมาแล้วข้ามมาแล้วบ่อบุญข้ามมาแล้ว
อ่ะ
มามามาเร็วบ่อบุญ
จับได้เล่นได้นะคะใครมาก็คือน้องเล่นหมดเลยนะคะแม่จ๋า
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
น้องชอบเพื่อนนะคะชอบเพื่อนมากนะคะ
มาเร็วบ่อบุญมาเร็วโอ้จะดูดนมแม่แล้วนะคะแม่แม่
แบ่งให้เพื่อนบ้านสิบตะกร้านะคะขอบพระคุณแม่เอฟมากๆค่ะนะคะ เดี๋ยวอีกสิบตะกร้าจะให้คุณยายสีนวลนะคะอีกสิบตะกร้าให้กับคุณยายนะคะขอบพระคุณมากๆค่ะขอให้แม่เอฟและครอบครัวพบเจอแต่ความสุขความเจริญนะคะคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองนะคะ
นี่นะคะ นี่นะคะบ่อบุญนะคะ ดูค่ะ น้องหิวนมนะคะแม่แม่น้องหิว
สายยกสายแดนเลยนะคะ
เฮ้ยเฮ้ย
นมโอ้ดูดนมด้วยขอดูดนมหน่อย
เอาม้ำนมนะคะแม่แม่จ๋า
แม่บ่อเพชรขอดูดนมหน่อยจ้า
เอ๊ะ
ขอดูดนมหน่อยแม่บ่อเพชร
คิดถึงยายสีนวลจะไม่
ที่นอน
โอ้ยดูดเก่งอยู่นะคะแม่แม่
ทำไมชุดลุงลังจัง <laughs> ชุดไปข้างหน้าหมดเลย
ที่นอนเป็ด
เออชุดลุงลังมากเลยนะคะสาวสวย เอ้ยนายยายยายอยู่ไหน
หายร้อนแล้วถอดออกไป
โอ้ยโอ้ย เอาดูดอีกดูดเก่งเหมือนกันนะคะแม่จุ๊บจุ๊บได้ยินเสียงดังเลย
อยู่ท้องอยู่อยู่ในท้องตัวนี้แหละ
ฮะ
เอาเร็วๆลุงว่า
ใช่ ยังไงแผลมันนั่นตรงนั้นช่องคลอด
จุ๊บจุ๊บเก่งจังเลยดูดเก่งอยู่นะคะแม่แม่ นี่นะคะ ช้างเด็กก็แบบพอใหม่ๆก็จะดูดไม่ค่อยนานดูดแป๊บๆนะคะแม่แม่ค่ะ
ฮะ
จะดูดบ่อยๆนะคะ
ถึงยายสีนวล
อยากไปหายายที่นู่นบ่
อืมหันหน้าไปทางนู้น
อีกคนละอีกเพื่อนอีกคนไปไหน
เฮ้ยสิอ่อน
มันกินนมไหมนะ
ถ้ามันไม่แก้ตานี่ต้องโทษน้องนโมนะคะแม่เข้าแบบสามสี่คนเลยเนาะ
นะคะแผลเขานะคะแม่จ๋านี่ก็ใกล้จะได้ของแท้แล้วนะคะ
อ่าอ่าแล้วดูดแล้วดูดแล้วตัวน้อย
ขอบพระคุณแม่แอฟนะคะที่เมตตาเปิดร้านให้เลยนะคะ
อืมค่ะ
ให้กินผลไม้แต่เช้าเลยนะคะแต่ว่าตอนนี้ น้องช้างนะคะให้ลูกกินนมอยู่นะคะเวลาลูกจะกินนมให้พ่อควานกอดงว้งเบาะเพชรเอาไว้นะคะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ ย
เฮ้ย ไปตามไป
สวัสดีหลวงพี่วสันต์ด้วยค่ะ
นะ เฮ้ย
เร็วเร็ว
เออเฮ้ยเลย
ให้
อิ่มเลยบ่เอาเอา
เดี๋ยวนะคะ
เออ
อาดูดอีก
พายายมาดู
แม่ยกหัวบ่อยนะคะต้องจับให้นิ่งนะคะแม่แม่
เอา นี่
ไหนเพื่อนอีกคนล่ะ
โอ้ย
พี่บอยอยู่นู่น
อ๋อพี่บอยเฝ้า
อยู่บ้าน พี่บอยก็ล้าง
อิ่มแล้ว
เมื่อกี้แผลใคร แผลช้างน้อย
อืมอิ่มเลย
มุดอย่างเดียวเลยนะคะแม่แม่โอ้ยวิ่งเล่นกับ
โอ้ยอยากนอนนะมั้ง
พ่อควานแล้ววิ่งกับพ่อควานแล้ว อยากเล่นด้วยหนูอยากเล่นด้วยค่ะ
แต่เจ็ดอยากนอนนะ
<laughs> แม่แม่อยากเล่นด้วย
มา
อยากนอนแล้ว
ไม่นอนมา
ใช่นะคะตาแดงๆแล้วนะคะแม่จ๋า
อยากนอนแล้วบอก รู้นะคะรู้เนาะ
น้องควานอยากให้คนจับมือน้องนะคะน้องยังเด็กเดี๋ยวติดเชื้อรานะคะ อ๋อค่ะ ขอบพระคุณมากเลยนะคะสำหรับ
นี่นะคะ
คำเตือนนะคะ
โอ้ที่นอนก็
ที่นอน
เอา
หนูจะนอนแล้วหนูจะนอนแล้วตัวน้อย
ไปนู่นแล้วนะคะจะนอนที่นอนเบนเทนหรือจะนอนที่นอนลายดอกนะคะ
มีหมดครับที่นอนเป็ด
เลือกเอานะคะเลือกเอานะคะ
มามา
จะชอบอะไรนะคะจะนอนที่นอนอะไรนะคะโอ้ยลืมหมอนข้างคุณพ่อนะคะ
ได้เวลานอนแล้ว
ยังว่าอยู่นะคะทำไมเอามือไปจับ
เอา
นี่จะนอนแล้วนะคะ
เอานอน
ที่ไหนได้
แม่แม่
นอนแล้ว
นะคะไปจับไม้คอกนะคะแม่จ๋าที่ไหนลืมหมอนข้างหนูเองนะคะ
อ่ะ อ่ะ ยังไม่อยากง่วงนอนบ่ฮะ อ่ะ
อยากนอนด้วยหนูอยากนอนด้วย
ยังไม่ง่วงนอนแล้ว
ง่วงนอนหรือยังนะคะ
โอ้ยแข็งแรงมากครับ
แข็งแรงมาก
โอ้ย
ตัวใหญ่ขึ้นเรื่อยๆโอ้
นอนโอ้ย
โอ้
โอ้ยหาที่นอนโอ
โอ้ย
โอ้โห
้ ยน่ารักจังเลยอ่ะแม่แม่โอ้ยเนาะ
นี่นะคะ ชอบมากเลยหมอนข้างตัวนี้นะคะ
อิ
เอ๊
ว
อ
น่ารักมากเลยค่ะแม่แม่ดูอ่ะ
หมอนข้างของแม่เจี๊ยบนะคะ
<laughs>
นอนจะนอนไม่นอน
จะนอนหรือจะทำอะไรเนาะนะคะ
เอาให้หมอเอาที่ตรงไหน
ดูค่ะ
เออ
เอ
เอ้ย
นะคะ
้ย
เอ้ย
อืม
น่ารักดูค่ะดูค่ะ
เออนอนซะ
ให้กลมด้วยให้กลมด้วย ให้กลมด้วย
ท่านอนได้เท่มากเลยนะคะวันนี้นะคะแม่จ๋า
ครับ
ให้ให้กลมด้วย
เฮ้ย
ติดพุงวะลูก
ไม่ได้ติดพุง
ติดพุงแล้ว
หนูไม่ได้ติดพุงหนูนอนเล่นก่อน
ชุดมันใหญ่มากเลยแม่ชุดวันนี้มันเกะกะนะคะตัวเล็กมากนะคะ
นอนเล่นก่อน
อ้าว ไม่ได้ติดพุงหรอก
นอนตากแดดอีกต่างหากนะคะสาวน้อยจะนอนแล้วเหรอนะคะค่ะ
น้องจะนอนแล้วนะคะ
อ่ากล่อม
จะนอน
แม่แม่
นอนแล้ว
แล้วนะคะนี่
ได้เวลานอนแล้ว
จะนอนจริงหรือนอนเล่นก็ไม่รู้นะคะแม่จ๋า ถ้าไม่มีหมอนก็ไม่นอนนะคะพอหลับก็จะมีสะดุ้งอย่างนี้เลย ไม่รู้เป็นไรนะคะต้องสะดุ้งเสลอนะคะแม่จ๋า
ดูค่ะดูค่ะน่ารักมากเลยค่ะแม่แม่
เอ้
อื
ย
อ กิ้งเล่นก่อน กิ้งเล่นก่อน
มานอนตากแดดด้วยอ่ะ
กว่าจะหลับนะคะแม่แม่
นาตีก้นเบาๆนะคะแม่จ๋า
นี่
เออ
นี่แม่ซีนวลบอกเพชร
คืออะไรลูกคืออะไรนะคะ
อ่าหนึ่งสอง
เออแล้วก็สะดุ้งอีกนะคะแม่จ๋า
แหมต้องให้เก้า
มีสะดุ้งด้วย
หนึ่งสอง
เออ อะไรคืออะไร
โอ้ อ้าว
แกล้งหลับหรือเปล่านะคะแม่จ๋า ไม่ได้ง่วงหรอกนะคะดูแล้วนะคะแม่จ๋า
สงสัยจะใกล้คุณพ่อนะเนี่ย
พ่อ
แกล้งหลับ
แกล้งพ่อจ๋าเล่นเฉยๆนี่แหละนะคะ
โอ้ยทุกวันนี้เหยียบนี่กระดูกแตกเลย
โอ้ย
โอ้ยเอาอย่างนี้เลย แกล้งเนี่ยแกล้งเจตนาแกล้งเนี่ยเนี่ย แหมให้นอนตรงนี้ไม่นอนนี่จะอยากอยากนอนทับอีก โอ้ย เอาเอายังไง
ไม่หาความรักความเมตตา
ไม่ให้นอนทับหรอก
โอ้ดูดูค่อยๆคานนะคะค่อยๆคานโอ้โห
อ้าวอ้าว
อ่า ไม่ให้นอนทับหรอก
ยังไม่อยากนอนอยากเล่นกับพ่อควานก่อนอยากเล่นกับพ่อควานก่อนนะคะ
อยากนอนทับพ่อดูดูแล้วนะคะแม่จ๋า
โตแล้วเดี๋ยว
อยากเล่นกับพ่อ
จะเอายังไง
เอาปีนคอครับ
จะเอายังไงก่อนเนาะ แล้ว
มีไปอยู่ใต้ท้องแม่แล้วนะคะแม่จ๋า
ทำงานต่อ
เพิ่มพลังต่อนะคะแม่แม่มาเพิ่มพลังอีกแล้วเนาะ หนูน้อยมาเพิ่มพลังอีกแล้ว
พอต้องกล่อมหนูนอนด้วยนะคะ ไม่น่าจะนอนนะคะแม่จ๋า น่าจะแบบว่ายังไม่ค่อยง่วงนอนเท่าไหร่นะคะ ไปแล้วไปแล้วนะคะ
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะแม่แม่ค่ะผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยค่ะ คลิปของเราในครั้งต่อไปค่ะ